หนึ่งเคล็ดวิชาในการฝึกสมองให้เงินทองไหลมาเทมา บาย แดนล็อก ที่ปรึกษานักธุรกิจร้อยล้าน หากคุณลองสำรวจเงินในกระเป๋าให้ดีกับปีที่ผ่านๆมา คุณอาจจะพบว่าเพดานรายได้ของคุณนั้นมันเหมือนกับโดนสตาฟแช่แข็งเอาไว้ แทบจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนสักที เช่น มีรายได้หลักหมื่นมาหลายปี แต่ทำยังไงก็ไม่ถึงหลักแสนสักที หรือบางคนที่ทำธุรกิจได้หลักแสนต่อเดือน ก็ไม่มีวี่แววที่จะทะลุหลักล้านในเร็วๆนี้ได้เลย สาเหตุแรกที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าสมองของเราเคยชินกับกรอบเดิมๆ ที่เราสบายใจ โดยมันจะพยายามให้เราปลอดภัยและอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ ซึ่งหากเราลองมองย้อนกลับไปในสมัยที่เรายังเด็กอยู่ก็จะพบว่า เมื่อตอนที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่ เรายังไม่ค่อยได้คิดเรื่องการหาเงินสักเท่าไหร่นัก เพราะส่วนใหญ่ก็จะได้เงินจากผู้ปกครอง ซึ่งการได้ค่าขนมหลักร้อยหลักพันก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่พอเรียนจบมามีงานทำเราได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆมากยิ่งขึ้น สมองของเราก็มีความรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเราสามารถนำความรู้เหล่านั้นไปหาเงินได้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านในอนาคตได้นั่นเอง และนี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับในการฝึกสมอง ที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณนั้น เพิ่มพูนขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องและไม่มีขีดจำกัด สิ่งนั้นก็คือความรัก ใช่ครับ สิ่งที่แดนล็อกสอนเอาไว้ก็คือ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความรัก แม้กระทั่งในเรื่องของเงิน ความรักก็สามารถใช้ได้ ซึ่งแดนได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่า เวลาที่เรามีความรักกับใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว แฟน หรือเพื่อน พี่น้อง สิ่งที่เราจะปฏิบัติต่อคนรักนั้น ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีงามทั้งสิ้น ทีนี้เราลองมาสำรวจกับตัวเราเองว่า ณ ตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรกับคนที่เรารัก เช่น คุณไม่สามารถบันดาลความสุขให้แก่ฉันได้ คุณไม่สำคัญกับฉันเลยแม้แต่น้อย คุณไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉัน คุณเป็นคนชั่วร้าย คุณมันปีศาจชัดๆ ฉันไม่อยากเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับคุณ ฉันคงอยู่กับคุณได้ไม่นานนักหรอก มันเป็นไปได้ยากเหลือเกินที่ฉันกับคุณนั้นจะได้อยู่ด้วยกัน ใครๆก็บอกว่าหากอยู่ใกล้คุณแล้วจะเป็นคนขี้โกง คุณมันเป็นจอมหลอกลวง ฉันมันไม่คู่ควรกับคุณ ฉันมันไม่ดีพอสำหรับคุณ คุณดีเกินไปที่จะอยู่กับฉัน ทีนี้ให้คุณลองจินตนาการดูเอาว่า เมื่อพวกเขาได้ยินประโยคเหล่านี้ พวกเขายังอยากจะใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณอยู่หรือไม่ เช่นเดียวกันกับหลักการทำงานของเงิน หากคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเงิน เงินมันก็จะไม่อยู่กับเรา หรือหากอยู่ก็อยู่ได้ไม่นานนัก มันก็จากไป จะดีกว่าไหมถ้าเราลองเปลี่ยนประโยคเป็น เงินสามารถบันดาลความสุขให้แก่ฉันได้ เงินสำคัญกับฉันมากในเรื่องที่ต้องใช้เงิน คนมีเงินเป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างมากมาย ฉันจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เงินคือทักษะที่ฉันจะใช้เวลาเรียนรู้และพัฒนาตลอดชีวิต เพราะตั้งแต่เกิดจนตาย เงินก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกช่วงชีวิตเป็นปกติอยู่แล้ว การหาเงินเป็นเรื่องง่ายๆ ฉันดีพอและคู่ควรกับเงินก้อนนี้ เงินจะนำพาให้ฉันไปรู้จักกับเพื่อนที่ดีและสังคมที่ดี เงินสามารถช่วยให้ประหยัดเวลาได้ และเมื่อคุณเริ่มปรับทัศนคติที่คุณมีต่อเงินในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น มีความรักต่อเงินมากยิ่งขึ้น ซึ่งแม้ว่าช่วงแรกๆนั้นมันออกจะยากอยู่สักหน่อย เพราะพื้นฐานแต่ละคนนั้นเกิดมามีไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาก็ติดลบเลย บางคนเกิดมาพอมีพอกิน บางคนเกิดมาก็ร่ำรวยเลย แต่ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหนก็ตามที เส้นกราฟชีวิตของทุกคนนั้นย่อมมีทั้งขาขึ้นและขาลงกันทั้งสิ้น คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวที่ว่า บางคนเกิดมายากจน แต่สุดท้ายก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว จนกลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้ แต่ในขณะที่ลูกคนรวยหลายๆคนนั้นกลับยากจนลง ถึงขั้นล้มละลายเป็นยาจกเลยก็มีให้เห็น ดังนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำต่อก็คือ การรักษาระดับทางการเงินให้คงที่และดีขึ้นเรื่อยๆ โดยดูแลสุขภาพทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ หากยังไม่เห็นภาพให้คุณลองเปรียบเทียบชีวิตกับการทำสวนดอกไม้ให้มันออกมาสวยงาม คุณก็ต้องเริ่มจากการที่เลือกดินที่ใช้ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี ปลูกในที่ที่เหมาะสม รดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ ถางหญ้าที่เป็นวัชพืชไม่ให้มารบกวนดอกไม้ที่เราปลูก ใส่ปุ๋ยให้ออกดอกออกผลงามๆ แล้วคุณก็จะได้สวนดอกไม้ที่สวยงามอย่างต้องการ ซึ่งเงินนั้นก็ต้องการการดูแลที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ปิดท้ายด้วย เงินจะไม่สำคัญเลยแม้แต่น้อย ในเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่เงินจะสำคัญมากถึงมากที่สุดในเรื่องที่ต้องใช้เงิน ใครสักคนหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ และนี่ก็คือหนึ่งเคล็ดวิชาในการฝึกสมอง ให้เงินทองไหลมาเทมา หากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ